ครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA นี่ <laughs> เป็นเพื่อนเราใน Line Official นะครับ ช่วงปลายปีแล้วเพื่อนสั่งของมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะฮะ อัปเดตสต็อกกันก่อนนะ อย่างที่บอกบางรุ่นบางสีมันหมด บางรุ่นก็มีพอดีเลยนะครับ บางคนก็สั่งมาทีสี่ห้าเล่มเลยโอ้โห ทีเดียวเลยครู ปิดเกมอ่ามี รุ่นนี้สีนี้มีไหมครับ เอาไม่มีไม่มีสีนั้นแทนก็ได้ครับ คุณจะได้ของเล่นในวันเลยนะฮะ ตัดบิลบ่ายสองโมงเย็นจัดส่งในวันนะครับ และหรือ เรามี Fanpage Facebook ด้วยนะครับ เข้าไปดูในนั้นได้ และตอนนี้ก็จะทยอยลงสื่อโฆษณานะครับ สินค้าที่เข้ามาผมจะลงให้ก่อน ส่วนสินค้าที่มีในร้านก็จะทยอยลงให้นะครับแล้วอย่าเอ๊ะที่ร้านร้านขายมีดไม่ใช่มันเป็นมีธงขายด้วยวะ มีซิปโป้ด้วยวะ ร้านผมขายหลายอย่างพี่ มีขายยันที่ดินเอามา เอาสักแปลงมา <laughs> นะครับ อ่ะเพื่อนๆเขาถามมาว่า อันนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เพื่อนเขาถามว่า Cold Steel ครับ ที่เขาถามมารู้สึกจะเป็นรุ่น โฟร์ ดี Max ถามมาใน ใน ไลน์ นะครับ เขาถามว่า Cold Steel สองรุ่นเลยอะทำไมโลโก้มันไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมไอ้นี่อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะว่า Cold Steel ปัจจุบันจะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ วันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องมีดนะ เราคุยเรื่องแบรนด์อย่างเดียวเลย อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก่อนก็จะเป็นตัวนี้ มันมีการเปลี่ยนแบรนด์ ไม่ใช่เปลี่ยนแบรนด์ เปลี่ยน แบรนด์เดิมอะแต่มีการเปลี่ยนรูปร่างไป Cold Steel เหมือนเดิม แต่มันมีการเปลี่ยน ลายเส้น เปลี่ยนรูปแบบอะไรของมันอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนทำไมอะครู แล้วทีนี้พอเวลามันเปลี่ยนเว้ย โลโก้ที่มันอยู่บนมีดอะ แม่งสมมุติว่าเป็นบัคละกันบัครุ่นนี้นะครับ โลโก้บนมีด อย่างหนึ่ง วันดีคืนดีไปเจอในตลาด ไอ้บัคอย่างนี้เหมือนกัน เปลี่ยนอีกโลโก้หนึ่ง ในหัวแม่งคิดแล้ว อันไหนของแท้วะ ใช่ไหม เพราะเราเรารับรู้มาตลอดว่า เฮ้ย มันมีสินค้าก๊อปปี้ในตลาดด้วยนะ <laughs> เราก็เลย เฮ้ย อะไรวะ อะไรเงี้ย แล้วเขาจะเปลี่ยนทำไมอ่ะเนี่ยเขาทำมาทีเดียวแล้วอ่ะ ในมุมมองของ นักการผลิต ไม่สนใจครับ มึงจะเปลี่ยนแบบกี่รอบกูก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมนั่นแหละไอ้สัตว์เงินเดือนมันก็เท่าเดิม เหมือนเดิม อย่างน้อยก็ให้กูติดกิ๊บให้หมวกกูมาใบนึงก็บอกว่าบริษัทมัน มันวาดโลโก้ขึ้นมาใหม่ บริษัทเดิมมาแหละเหมือนเดิมกูเงินเดือนก็เท่าเดิม ที่ทำงานก็เลยย้ำเหมือนเดิม ไม่ขึ้นเงินเดือนให้กูเหมือนเดิม ทุกปีอย่างเดิมเหมือนเดิมกิ๊บ ไม่เกี่ยวกับฝ่ายผลิต เหมือนเดิม ยังไงขึ้นเงินเดือนให้กูไงล่ะเปลี่ยนแบรนด์อะ เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบของแบรนด์ขึ้นเงินเดือนให้กูไง ไม่มีหรอก เหมือนเดิมมึงทำงานไปอย่าถามเยอะ ไม่ใช่หน้าที่มึง <laughs> ฝ่ายผลิต อ้าว ฝ่ายตลาดและการออกแบบ ไอ้นักออกแบบมันก็คิดมามันจะขายงานยังไงให้บริษัทเนี้ยมันก็ต้องนั่งคิดหาเหตุผลของการเฮ้ย เปลี่ยนแบรนด์ไหม เปลี่ยนรูปแบบแบรนด์ไหมมันก็ต้องไปศึกษาหาดูหลักการของเปลี่ยนโลโก้ไม่แบรนด์เดิมแต่เปลี่ยนโลโก้ไหม หลักการของ ศิลปะ เพื่อมาเชื่อมแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ เออแล้วเขาก็ไปขายขายไอ้เจ้าของบริษัทนั่นแหละไปนั่งฟัง ไหนมีอะไรว่ามาดิ บริษัทเฮียเนี่ยนะต้องเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วเหตุผลในการเปลี่ยนโลโก้ข้อที่หนึ่ง โลโก้มันไม่สะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์เลย มันไม่สะท้อนยังไง นี่ไง นี่โลโก้เก่าเนี่ยราคาไม่ต้องสนใจนะอันนี้รุ่น รุ่น Urban Paul นะครับ เอ ยู เอส แปด เอ เป็นเหล็กรุ่นที่มันยังทำโลโก้นี่ไงที่ผมบอกไงเหล็กรุ่นนี้ใช้แม่งตอนนั้นแม่ง Cold Steel ทั้งทั้งซีรีส์เลยแม่ง เอ ยู เอส แปด เอ นำโดดเลยแล้วแม่งดังด้วยนะ เนี่ย Cold Steel เนี่ย anywhere anytime anywhere เนี่ย เห็นไหมโลโก้มันมีเป็นดาบเหมือนดาบมีดใบตายบริษัทมันขายมีดใบตายอย่างเดียวอ่ะเออเว้ยเอ้ยบริษัทกูมีดพับก็มีนี่หว่า เออเออเออน่าสนใจมันไม่สะท้อนภาพลักษณ์ แล้วมันดูแบบ ลูกค้าเห็นมานานแล้วเฮีย เฮียบริษัทเฮียเหมือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยสินค้าก็เหมือนเดิมลูกค้าก็จะรู้สึกแบบนั้น จริงมากจริงมากเฮียจริงมาก เออเว้ย อืม น่าคิด มันต้องเปลี่ยนใหม่ดูไหมวาดใหม่เลยนี่ ให้มันเป็น Cold Steel แบบนี้ไหมมันไม่มีดาบไม่มีไม่มีด้ามแล้วนี่ ไม่ได้บ่งบอกนะว่ากูขายแต่มีดใบตายนี่ว่ามันเป็นคมเฮ้ยบริษัทเราขายคม เออไม่ว่าคมนั้นจะอยู่ในมีดในดาบบริษัทกูมีดาบด้วยนะกูมีมีดพับด้วยกูมีมีดเล็กด้วยมีดใบตายกูก็มี กูขายคมนี่หว่าเออกูขายคมกับดีไซน์นี่หว่าอ่า อ่าหลอกแดกตังเฮียเรียบร้อยอ้าวเฮียมีความคิดเทียบเปลี่ยนแล้วแม่งอัดลูกสองเข้าไปอีกตุ้ม มันไม่โดดเด่นเท่าคู่แข่งนะเว้ย เดี๋ยวผมไม่ได้ขู่นะแต่เฮียไม่รีบเปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนโลโก้ไม่ทันเขานะไอ้แมงมุมเปลี่ยนไปแล้วนะแมงมุมมันจะกินแล้วนะ เอาทำไมอ่ะเอาแต่ก่อนแมงมุมมันกล่องดำกล่องขาวจำได้เปล่า กล่องขาวมันก็ดูตุ้ยนุ้ยมันเปลี่ยนใหม่มาดำแดงถ้าดำแดงเป็นสัตว์ดำแดงบินมาเขาว่ามีพิษ เฮียว่าไงเฮ้ยของแม่ง เอาไว้เอาเอามันดำแดงเว้ย ของกูแม่งแต่ก่อนนะไอ้ Cold Steel กล่องสีฟ้านะ เดี๋ยวนี้เป็นฟ้าดำไว้ก่อนโลโก้นี่แหละ ก่อนที่มันจะมาคุมโทนสีกล่องเป็นน้ำเงินดำแม่งสีฟ้าขาวแม่งมาอาร์เจนตินาเลย เฮ้ยแมงมุมมันเปลี่ยนเว้ยเฮ้ย เออเฮ้ยมันไม่โดดเด่นกูก็ต้องโดดเด่นขึ้นมาดิวะ ซาเลนมูยังทำเลยนี่ไงโดดเด่นไหมแต่ก่อนเป็นไงซาเลนมู นี่ไง จีนแดงมาล่ะจีนแดงมานี่ไง เอส อาร์ เอ็ม มาแล้วเปลี่ยนแล้วนี่นี่อย่างเห็นอย่างได้ชัด เดี๋ยวค่อยว่ากันจะมีตัวอย่างที่มันตรงๆแบบนี้ด้วยนะครับ โดดเด่นไหม เฮ้ยมันเล่นเขียวขาว เฮ้ยถ้าแม่งเป็นแอลกอฮอล์นี่แม่งก็โอเคนะสีเขียวนี่เขาก็เอากันนะ โกลาเบลเออ เริ่มเริ่มจะต้องหาความโดดเด่นเริ่มจะต้องหาสีของตัวเองเหมือน ไอ ธนาคารน่ะธนาคารที่เราเห็นนะเราจำผ่านสีไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเหลืองมาแม่งบักแน่เลยวิ่งใส่ไอ้สัตว์เอ้าเลยเธอแมน <laughs> สีบางทีมันก็ซ้ำกันได้บ้างนะฮะแต่ก็แล้วแต่แต่เขียวไม่มีใครเอาเนี่ย ซี อาร์ เค ที แม่งเขียวมาเลย อ่าเราโอเคไหมอ่ะเราจำได้มันอยู่ใน mindset เรา โลโก้ไปมันไปคล้ายแบรนด์อื่นปะวะอ่านี่ก็น่าสนใจ เฮ้ยถ้ามันไปคล้ายแบรนด์อื่นเนี่ยนะเฮีย เขาจำผิดจำพลาดกันเลยนะ คุณจำบริษัทเคสเลยนะเป็นเคสการตลาดที่แบบ จำไทยประกันชีวิตได้ไหม บริษัทดีทั้งคู่ขายยานแม่งเมืองไทยประกันชีวิต <laughs> อันไหนมันมาก่อนวะงงไหม งงไหม งงไหม เออเอออันไหนมันมาก่อนกัน แล้วกูจะซื้ออันไหนวะไอ้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะก็ไปดู วิดีโอเก่าๆดูก็รอก็น่าน่าน่าจะโอเคอ้าวจริงไหม มันมีมันมีคล้ายๆกันอ่ะคล้ายๆกันเยอะมากนะครับบางอย่างแล้วก็คุณลองไปตามดูนะ เค เอฟ ซี อ่าเราอาจจะจำได้เราเจออาจจะเจอ เค ซี เอฟ ตามกลางตลาดบ้างอะไรเงี้ยอ่าโอเคแต่เราเข้าใจแหละไอ้ถ้าถ้ากลางตลาดแม่งไม่ใช่ เค เอฟ ซี แน่ เค ซี เอฟ <laughs> แต่แล้วแต่ฮะแล้วแต่ถ้าโลโก้คุณไปคล้ายโลโก้ของคนอื่นซึ่งเขาแบบเป็นแบรนด์แข็งหรืออาจจะสื่อสารถึงอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเช่นโลโก้ซีลอย่างเงี้ยเออ ซี Airland มันคือหน่วยซีลหรือว่าบริการขนส่งข้ามประเทศวะ <laughs> เอาขนส่ง cargo นะ ซี Airland นะเออ แล้วแต่คุณนะครับ อีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่สี่นะครับ โลโก้มันดูโบราณจังวะ เออเฮ้ยโลโก้มันโบราณไหม rebrand หน่อยไหม อ่าเนี่ยตรงตัวเลย โบราณไหมเนี่ย มาเป็นหนังฮ่องกงเลยอะทำหนังสมัยก่อนได้ไหมเออ แล้วคุณดูเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก่อนก็ได้ นี่ก่อนที่มันจะแยกมา เอส อาร์ เอ็ม แล้วแม่งมา เอส อาร์ เอ็ม ตัวนี้ Interbrand เลย อ่า มันมีการสลับสับเปลี่ยนกันนะฮะ ก็ไอ้พวกนักคิดเฮียเนี่ยไปเป่าหูเฮีย <laughs> ก็คิดเรื่องมาถูกไหมยกเคสการตลาดมาวางให้ดู แล้วก็บอกว่าทำไมคุณต้องเปลี่ยนแบรนด์ทำไมคุณจะต้องเปลี่ยนโลโก้ ผมพูดผิดเสมอเลยทำไมจะต้องเปลี่ยนโลโก้นะครับ ก็เพราะอย่างนี้มันโบราณไง มันโบราณไปหรือเปล่าล่ะ ปรับปรุงให้มันทันสมัยไหม เออ อีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่ห้า เฮ้ย มันดูไม่โปรเว้ย ดูไม่มืออาชีพจังเลยอ๋อ เนี่ย แรกๆเราดูมันก็ดีนะ มันก็เออ แต่ถ้าเราเจาะลึกจริงๆ แล้วผมอันนี้ผมสมมุติ สมมุติ เอ่อ อภิธานเอาเลื่อยไปเลยนะ คิดเองตามความคิดของผมนะครับ เมื่อมาจับกับหลัก หลักในการออกแบบผลิตภัณฑ์เนาะ อันนี้เราเราต้องคุยกัน เราสามารถตีความได้หลายๆอย่างนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ งานพวกนี้เขาเรียกมันเป็นงาน intangible งานที่จับต้องไม่ได้ มันเป็นงานศิลปะ abstract มึงว่าม้าน้ำตัวนี้สวยไหม เสื้อตัวเนี้ยสวยไหม อืม กูก็ว่ามันก็ธรรมดานะมิน่าล่ะเสื้อมึงตัวร้อยห้าสิบ <laughs> ใช่ฮะ มันธรรมดา มันเป็นเสื้อ monotone ทำไมอ่ะ บางคนชอบมันก็ซื้อไปราคาร้อยห้าสิบบาท บางคนรู้สึกว่าชอบสลามไอแอมมากกว่า หรือปลากระเบนแมนตาเร เขาชอบอันเนี้ย แต่เขาก็ให้ค่ามันแค่ร้อยห้าสิบบาท ก็ไม่ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไม่ได้ออกแบบให้มันให้คนคาดหวังอะไรเยอะแยะนะครับ แค่ใส่สนุกในแต่ละวันแล้วทุกคนซื้อได้ ใครอยากซื้อไปใส่ก็ซื้อได้ ซื้อฝากซื้ออะไรไม่มีปัญหา ราคาไม่แรงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งเป็นน้ำใจกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกกัน โลโก้บางโลโก้ดูไม่เป็นมืออาชีพ อย่างเงี้ยมืออาชีพไหมธรรมดา ธรรมดามาก มันมีม้าน้ำที่มันอลังการกว่านี้เยอะ หรือบางทีเขาก็ เนี่ย หรือบางทีซาแลนมู ซาแลนมูมันคืออะไรอ่ะ ถ้าไม่อธิบายมันคือมีดพับก็ไม่รู้ซาแลนมูมันแปลว่าอะไรวะอะไรเงี้ย แปลว่าแผ่นดินเกี่ยวอะไรกับมีดพับ ไม่เกี่ยวปะ ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย <laughs> มีลูกทั่งมาหน่อยขายทั่งเหรอ หรือไง ก็ต้องเจาะลึกเข้าไปในงานอีกใช่ไหมว่าเออเฮ้ยบริษัทที่ขายอะไรวะนี่หนักเลยนะ แมงมุมเนี่ย Spyderco Spyder Corporation ถ้าคุณไม่เจาะไม่รู้แมงมุมอะไรวะ ถ้า search Spyderco คุณจะเจอผลิตภัณฑ์ของเขาเลยเพราะ database ของเขาอ่ะมันเยอะมากพอคุณก็จะเจอเลย เฮ้ยวันนี้ผมลงเรื่องเรื่องโลโก้นะ ขอโทษทีสำหรับสาวกเรื่องมีดนะครับ ผมก็พลาดไปพลาดมาแต่ไม่เคยหยิบมานั่งเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ เหมือน สองสาม คลิปที่ผมถ่ายเรื่องมีดอะเรื่องเรื่องเหล็กอะ คุณลองไปดูนะฮะ เนี่ย โอเคไหมครับ แมงมุมยังไม่รู้เลย บางคนมีกล่องวางอยู่อย่างเงี้ย คุณรู้ว่าเขาขายอะไร ถ้าคุณไม่มอง product รอบข้าง ซี อาร์ เค ที ถ้าไม่แปลให้ออกไม่รู้นะ Columbia River Knife and Tool เออยังไม่เครื่องมือวะ มาเขียวๆแบบนี้ อ่า เขียวนึกถึง Starbucks เว้ย <laughs> ไปกาแฟ กาแฟดีนี่หว่า อ่า ว่าไป บางทีมันดูไม่เป็นมืออาชีพ ต้องปรับหน่อยไหมเฮีย เสียตังค์ให้หนูหน่อยไหมคะ ปรับแบรนด์ไอ้ปรับโลโก้ไหมคะเฮีย หรือบางทีแบรนด์มันอยู่ในช่วงของการเติบโต <coughs> มีหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่นะ Microsoft Microsoft อะไรเยอะแยะมากมาย Windows Windows Apple มีการเปลี่ยนโลโก้สินค้ามาเรื่อยๆ ใช้แบรนด์เดิม เปลี่ยนโลโก้สินค้ามา ให้ช่วงการตามตามช่วงแบบไตรมาสมันนะปีหนึ่งเปลี่ยนทีเร็วไปสักสองปีเปลี่ยนทีอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าจุดตรงนั้นมาแล้วแต่มีเปลี่ยนผู้บริหาร เปลี่ยน vision ก็วางแผนได้เลยเฮ้ยแต่ก่อนเราขายมีดที่แม่งส่งออกอุตสาหกรรมปัจจุบันเราขายมีดเป็น innovation เราเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากขายมีดขายดาบเลเซอร์แล้วเว้ยก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมเปลี่ยนเปลี่ยนตามผลิตภัณฑ์ในแต่ละรุ่นนะครับ Cold Steel ปัจจุบันมีสินค้ามากมาย มีสีสันมากมาย แล้วก็ใช้โลหะที่มากมาย แต่ก่อนอาจจะคุมโทนอยู่แค่เบอร์สองเบอร์เท่านั้นแหละ เดี๋ยวนี้มีมากมายนะครับ และช่วงเปลี่ยนผ่านคนจะงงมาก สินค้าแบบเดียวกันทำไมมันมีสองโลโก้วะ ก็ต้องเขาก็ต้องมาถามอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยว่าไง <laughs> ผมอธิบายเนี่ย มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสินค้าตัวเนี้ย ไม่ใช่ของเก่านะ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ถ้าล็อตหน้าก็คงจะเปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับ มันเป็น มันจะเป็นลักษณะของมันอะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ที่เขาจะเปลี่ยนโลโก้กัน บางทีโลโก้มันดูเขาเรียกอะไร มันซับซ้อนเกินไป มันดูมันดูไม่สวยอะ่ะ มันดูแบบไม่จบ เหมือนเหมือนอย่างเงี้ย อาจจะเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเร็วมากเลย มันเปลี่ยนจากนี่มาเป็นอันนี้ อันนี้ก็ยังคงใช้อยู่นะฮะ ก็อาจจะผลิตอยู่ แล้วก็มาเป็น เอส อาร์ เอ็ม แบบนี้ แต่ผมว่าอันนี้สวยที่สุด ใครคิดยังไงผมไม่รู้นะ เพื่อนๆลองดูสามแบรนด์นี้ก็แล้วกัน ผมว่าอันนี้สวยสุด ดีไซน์กล่องผมว่ามันดูล้ำดิ อันนี้ผมว่ามันธรรมดา จีนแดงเลยอันเนี้ย <laughs> แต่ของดีนะ เออ อันนี้เราไม่คุยเรื่องของนะ อย่างที่บอกไอ้พวกผลิตไม่เกี่ยวกับมึง อันนี้การตลาด ฝ่ายฝ่ายศิลปะเขาคุยกัน ออกแบบมา ชอบอันไหนยังไงละเฮีย เฮียก็เลือกเอาแล้วกัน เฮียจะวิวัฒน์อย่างนี้อย่างนี้หรอแล้วแต่เฮียเลย เฮียก็ว่าไปนะครับ หรือคุณจะแยกแบรนด์ของสินค้าแยกไปเป็นเรื่องเป็นราวเลย ขอแล้วแต่คุณนะครับ นี่ก็คือหลักการในการออกแบบโลโก้ เหตุผลในการว่าทำไมบริษัทมันจะต้องมีการเปลี่ยนโลโก้ด้วยว่า เฮ้ยทำไมบริษัทเอาฟังไอ้พวกนี้มาขายงานแล้วต้องมานั่งดูโลโก้ตัวเองวะ อืมโลโก้เรามันเหมือน อืมมันเหมือนอะไรวะอะไรเงี้ยเออดูไปมันเหมือนบริษัทขนส่งนะทั้งๆที่เราอาจจะเป็นบริษัทแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คนเห็นแล้วก็จดจำเพราะว่าอย่างที่บอกไอ้โลโก้พวกนี้มันเป็นหน้าต่างหน้าเลย ที่บอกเราว่าไอ้นี่มันร้านอะไรวะมันก็คือ โลโก้ที่ไปตั้งอยู่อ่ะมันบ่งบอกถึงอะไรใช่ไหมครับเออ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชื่อของมันมันเกี่ยวกับอะไรวะแต่ของบางอย่างก็ไม่ได้สัมพันธ์อะไรกันเลยแล้วโลกก็จดจำมันแล้วด้วยนะครับ Spyderco เนี่ย คนก็ฮือฮากันทั้งโลกแมงมุมมันเกี่ยวอะไรกับมีดวะเออ ก็มีบริษัทที่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็มีอ่ะไม่เห็นต้องมีตัวมีดตัวอะไรเข้ามาในนี้เลยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับ เนี่ย Firebird Knife ยังต้องอธิบายว่ามันคือมีดนะครับบางโลโก้ก็ต้องอธิบายว่ามันคือมีด เนี่ย Firebird Ganzo by Ganzo อย่างเงี้ยอธิบายเลย หรือแม้กระทั่ง เนี่ย Victorinox อืมแต่แบรนด์นี้เราเห็นมาตั้งนานเห็นมาตั้งแต่เด็กเราเห็นตัวเนี้ยเราจะรู้เลยนะครับ สังเกตไหมเราเห็นตัวนี้เราจะรู้เลยอะว่ามันเป็นพวกตระกูล multi-tool น่ะแล้วประกับสีแดงๆมันนำเสนอผ่านให้เราเห็นมาตั้งนานแล้วผ่านหนังสือผ่านอะไร ก็แบรนด์เนี้ยอาจจะมีการปรับมุมปรับอะไรหน่อยแต่ใช้ชื่อนี้แหละโลโก้แบบนี้แหละโลโก้ตาแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับหรือแม้กระทั่ง บัคไม่ยอมเปลี่ยนแปลง วันแรกที่ผมรู้จักบัคมันก็โลโก้นี้แล้วอ่ะ โอเคไหมแต่หลายๆยี่ห้อเมื่อผ่านเวลามาปุ๊บเป็นสิบปีเนี่ยผมเนี่ยนะอยู่ในวงการมีดมันก็ประมาณสิบ สิบห้าปีแถวๆนั้นมันก็คงก็เห็นมาตั้งแต่อย่างนี้แล้ว แต่หลายๆโลโก้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นก็คือไอ้ที่บอก Cold Steel มันก็เปลี่ยนไป อันไอ้นี่ก็เห็นมันเปลี่ยนสีกล่องมาแต่ก็ยังชื่อเดิมแบบเดิมเลยนะครับก็แล้วแต่นะนี่ก็คือเหตุผลในการที่เขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่สวัสดีครับ